สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมาแบ่งปันความเข้าใจสำคัญในยุคนี้นะครับ ผมคิดว่าทักษะที่จำเป็นสำหรับผู้นำและก็ผู้ประกอบการในยุคนี้จะเป็น 4 ทักษะที่สำคัญนะครับ ทักษะแรกนะครับเป็นทักษะของการนำภายใต้สถานการณ์วิกฤต เราต้องยอมรับนะครับว่ายุคนี้เป็นยุคที่ต้องมีการปรับตัวหลาย ๆ อย่าง การใช้ภาวะผู้นำในการนำภายใต้สถานการณ์อย่างนี้เป็นเรื่องที่ท้าทายอย่างมาก แล้วก็เป็นเรื่องที่จำเป็นมากกับผู้ประกอบการหรือนักธุรกิจที่จะต้องดึงภาวะผู้นำออกมา เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับสมาชิก นักธุรกิจแล้วก็ผู้ตามได้ หรือองค์กรได้ดังนั้นทักษะนี้น่าจะจำเป็นที่สุดเลยนะครับ ทักษะที่ 2 ที่จำเป็นสำหรับการทำธุรกิจในยุคนี้ก็คือการทำ Marketing Lead Selling หรือการตลาดนำการขาย ถ้าเรามุ่งการขายอย่างเดียว มันจะเหนื่อยมากในยุคนี้เพราะการแข่งขันสูงมาก แต่ถ้าเรามีการทำ Marketing มีการสร้างแบรนด์ มีการกระจาย value ของแบรนด์ของตัว Product เนี่ยในวงกว้างได้ เราจะมีตัวเลือกที่มากขึ้นนะครับดังนั้นการทำ Marketing Lead Selling เนี่ยผมคิดว่าในยุคนี้เป็นยุคที่จำเป็นอย่างยิ่งยวด นี่คือทักษะที่เราจะต้องทำ Marketing นะครับนำการขายให้ได้ ทักษะที่คิดว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นมากเลยในยุคนี้ก็คือการที่เราได้คนเข้ามาแล้ว เราจะสร้างความผูกพันกับลูกค้า สร้างความผูกพันกับนักธุรกิจ สร้างความผูกพันกับคนในองค์กรได้อย่างไรนะครับมันเป็นภาวะที่มีความท้าทาย มีแรงกดดันทั้งภายในภายนอกงั้นการที่เราทำงานร่วมกันการอยู่ร่วมกันเนี่ยทำยังไงให้เกิดความสุข ให้เกิดความผูกพัน ตรงนี้เป็นเรื่องที่ท้าทายมาก พูดนี่ดูเหมือนง่ายนะครับ แต่ในการทำเนี่ยคงต้องลงลึกไปถึงการเป็นพวกเดียวกัน การเข้าถึงจิตใจ การเข้าใจซึ่งกันและกัน การพูดคุยกันบ่อยๆ จะทำให้เกิด engagement เรื่องนี้ถ้าถามผมว่าท้าทายยังไง มันเป็นยุคออนไลน์ใช่ไหมครับ เราไม่ได้เจอหน้ากัน เราเจอผ่านเครื่องมือออนไลน์ผ่านซูมผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ แต่พอเราไม่ได้เจอหน้ากันเนี่ยการสร้างความผูกพันเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยนะครับ แต่ทักษะนี้ต้องทำให้ได้นะครับ ต้องเข้าใจเขาต้องรู้ใจเขาต้องเป็นพวกเดียวกันให้ได้ และดึงการมีส่วนร่วมให้ได้ ทักษะสุดท้ายครับที่จำเป็นในยุคนี้นะครับเป็นทักษะของการปรับตัวของตัวคนแล้วก็ตัวเราเองด้วยนะครับ เราพูดถึงคำว่า new normal ปัจจุบันนี้มัน new ของ new ของ new เรียกว่า next normal มัน next ไปเรื่อยๆ มันเปลี่ยนแปลงกันเรียกว่าทุกเดือนทุก 3 เดือน เราต้องประเมินใหม่ตลอดเวลาเลย ดังนั้นการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปนะครับพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป พฤติกรรมของคนทำธุรกิจร่วมกับเราก็เปลี่ยนไป หรือแม้แต่สถานการณ์ของแรงกดดันจากเศรษฐกิจก็ดีทำให้เราต้องเปลี่ยนกลยุทธ์ตลอดเวลา ผู้ประกอบการผู้นำหรือนักธุรกิจจะต้องยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มองเห็น solution ใหม่ๆ ที่สามารถจะนำมาปรับใช้ อาจจะไม่ใช่แค่ solution เดียว อาจจะเป็น solution ที่ 2 3 4 5 6 นะครับเพื่อจะเป็นทางเลือกที่ดีสุดในการที่จะปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป ผมเองมีโอกาสทำงานร่วมกับนักธุรกิจทีมผู้บริหารแล้วก็ staff นะครับเราคุยกันเรื่องนี้บ่อยมากตลอด 2 ปีที่ผ่านมา ในเรื่องของการนำองค์กรอย่างไรภายใต้สถานการณ์วิกฤตเราคุยกันมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการทำ Marketing Lead Selling เราคุยกันหนักมากครับทำยังไงให้เกิดความผูกพันกับลูกค้าซึ่งห่างตัวเราเราไม่ได้เจอกันเพราะไม่สามารถทำกิจกรรมเป็นอีเวนต์เนี่ยได้เหมือนในอดีต และเราก็คุยกันมากขึ้นว่าในสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปทุกวันเนี่ยนะครับเราจะปรับตัวยังไง การพูดคุยกันนะครับมีหลายเคสเดียวครับที่ เรามองเห็นภาพเนี่ยที่แตกต่างกัน แต่เชื่อไหมครับว่าการพูดคุยกัน และอยู่ในมิติของทักษะทั้ง4เนี่ยนะครับจะมีส่วนช่วยได้มากเลยครับ ให้ผู้บริหารเข้าใจตรงกัน มีวิสัยทัศน์เดียวกัน คุยกับสตาฟนะครับบ่อยขึ้นเพื่อให้เกิดความเข้าใจและเห็นภาพเดียวกัน สุดท้ายก็คือกับนักธุรกิจเนี่ยนะครับเราอาจจะต้องมีการพูดคุยกัน ผมมีโอกาสโทรไปหานักธุรกิจแต่ละคนเพื่อถามความต้องการถามความเห็นนะครับแล้วก็มีการปรับจูนกัน ซึ่งทั้งหมดนี้มีส่วนช่วยได้มากครับกับทักษะที่จำเป็นในยุคสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ก็อยากจะฝากกับทุกท่านไว้ทั้ง 4 ทักษะที่จำเป็นในยุค New Normal ครับ ขอบคุณครับ